เป็นคนบ้าบ้างเป็นคนพเนจรแบบไม่ทำงานแล้วไม่มีที่อยู่อะไรเงี้ยแค่นั้นเองเรารู้แค่นี้จริงๆเราแทบไม่รู้ลึกเลยว่าทำไมเขาถึงต้องมาอยู่อย่างนั้นเพราะอะไรอะไรเงี้ยแต่ก่อนหน้านั้น อย่างที่ขอนแก่นเราเนี่ยเราเริ่มทำงานเรื่องคนไร้บ้านตั้งแต่ประมาณสักปี 58 นะครับทีมเราทำงานวิจัยอยู่ชุดหนึ่งเพื่อศึกษาการกลายเป็นคนไร้บ้านของคนไร้บ้านในเขตเทศบาลนครขอนแก่น และพบสาเหตุหลักๆที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องความเปราะบางในครอบครัวเรื่องปัญหาครอบครัวการไม่มีความสุขกับที่อยู่อาศัยเดิมมันผลักให้เขาออกมาเป็นคนไร้บ้านอะไรครับแต่มันก็เชื่อมโยงกับปัญหาก้อนที่2คือเรื่องของเศรษฐกิจรายได้และความเหลื่อมล้ำและโอกาสการเข้าไม่ถึงมันเชื่อมกันระบบสวัสดิการของสังคมไม่สามารถ support ดูแลผู้คนที่ตกหล่นพ่ายแพ้ได้เขาก็มีปัญหากับครอบครัวทะเลาะเบาะแว้งกันใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุขก็ผลักให้คนคนหนึ่งต้องเลือกที่จะหาโอกาสใหม่ๆหรือหาพื้นที่ความสุขใหม่ที่เขาต้องการอะไรอย่างนี้ครับ ในภาคอีสานเนี่ยขอนแก่นเป็นเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองค่อนข้างใหญ่ที่มีเศรษฐกิจและรายได้แล้วก็โอกาสในชีวิตที่จะทำให้คนไร้บ้านเลือกที่จะแสวงหาเข้ามาอะไรเงี้ยครับมันเป็นเมืองที่ค่อนข้างขยายตัวค่อนข้างเร็วเพราะเป็นจุดศูนย์กลางของทั้งสถาบันการศึกษาการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะรถไฟอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับหรือแม้แต่เป็นจุดรวมของย่านเศรษฐกิจของอีสานอะไรเงี้ยครับมันทำให้มันเป็นตัวที่ดึงดูดให้คนไร้บ้านที่เขาประสบปัญหาเรื่องไม่มีที่ทำกินเดิมในบ้านเดิมไม่มีพื้นที่เกษตรกรรมเดิมเป็นกลุ่มคนจนเขาก็เลยเลือกเมืองใหญ่เข้ามาเป็นพื้นที่หาโอกาสของชีวิตใหม่โดยการที่ไม่มีต้นทุนชีวิตอะไรเลยอะไรเงี้ยครับ กว่าจะเที่ยวไปจีบกว่าจะซื้อใจกว่าจะแบบชวนเขาจนเขารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนนะเราก็เริ่มช่วยเหลือเขาเบื้องต้นพาไปทำบัตรประชาชนบ้างพาไปรักษาพยาบาลบ้างพาไปทำสิทธิ์เรื่องนั้นเรื่องนี้บ้างจนเขารู้สึกว่าเราทำงานโดยที่เราเข้ามาเพื่อช่วยเหลือเขาจริงๆไม่ใช่มาเพื่อต้องการประสงค์ไม่ดีกับเขาอะไรเงี้ยจนซื้อใจเขาเป็นปี2ปีนะครับกลุ่มที่มาอยู่กลุ่มแรกๆเนี่ยเราก็เลยเสนอทางเลือกว่าพี่ อยากชวนพี่เขาไปพักแต่พอเขาได้มาอยู่เขาก็ตั้งหลักจนทำงานช่วยกันก็คนไร้บ้านที่มาอยู่ก่อนก็ไปชวนเพื่อนคนอื่นๆสามารถซื้อใจเขาได้จนเขาร่วมทำงานกับเราในปัจจุบันนะครับ เราไม่ได้มองว่าเรื่องศูนย์คือวิธีคิดในการแก้ปัญหาเรื่องเดียวแต่ว่าเรามองในธีมใหญ่ๆคือเรื่องของคุณภาพชีวิตการทำให้เขาเข้าถึงหรือมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอันนี้คือเรื่องสำคัญส่วนเรื่องของที่พักอาศัยชั่วคราวเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่เราใช้ทำงานอย่างตอนนี้จะมีอยู่ 2-3 เรื่องหลักๆที่ทำก็คือ 1 เรื่องศูนย์พักเนาะเป็นพื้นที่ตั้งหลักพัฒนาคุณภาพชีวิตใช่ไหมครับอันที่ 2 ก็คือเรื่องอาชีพรายได้ตอนนี้เราทำแพลตฟอร์มหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าโอกาสขอนแก่น 2020 เราพยายามจะทำให้แพลตฟอร์มโอกาสเนี่ยเป็นเหมือน hub ที่เชื่อมต่อระหว่างคนไร้บ้านกับผู้ประกอบการคนจ้างงานช่วยคัดเลือกให้แล้วก็ส่งต่อแหล่งงานโดยที่เชื่อมต่อเป็นเหมือนจุดเชื่อมต่อแหล่งงานให้คนไร้บ้านคนจนในเมืองอะไรอย่างนี้ครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องสภาวะภายในการฟื้นฟูตัวตนชีวิตของเขาที่เคยตกหล่มล้มเหลวกลับคืนมาคนที่ ป่วยด้วยอาการซึมเศร้าจากภาวะต่างๆที่เขาประสบพบเจอมาอะไรต่างๆอันนี้ก็คือกระบวนการที่เราต้องทำเชิงลึกระยะยาวอยู่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ครับ วิธีคิดเรื่องการพัฒนาเมืองไม่ใช่แค่มองเรื่องของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ แต่เรื่องของวิถีชีวิตและการลดความเหลื่อมล้ำของผู้คนควรเป็นอันดับหนึ่ง อันนี้คือสิ่งที่เราคิดว่าแนวงานของเราที่ขอนแก่นเราอยากชวนคิดชวนคุยเรื่องนี้ แล้วเราก็พยายามชวนเครือข่ายแม้แต่งานคนไร้บ้านเราก็ชวนเพื่อนเราที่เป็นพวกนักธุรกิจมานะมานั่งคุยกัน เราก็รู้ว่าวิธีคิดมันบางเรื่องไม่เหมือนกันเลย <laughs> อะไรเงี้ยเราไม่เชื่อว่าคนเรามันจะคุยกันไม่ได้ เราเชื่อว่าวงคุยนี่แหละจะทำให้เขาเรียก educate คนนะครับที่ทุกคนไปร่วมกันได้ อันนี้คือเรื่องสำคัญไง เขามีความสำคัญและเป็นกำลังในการผลิตพวกอะไรต่างๆ ให้เมืองเยอะด้วยซ้ำ อย่างขอนแก่นเนี่ยเป็นศูนย์กลางของการค้าส่ง เช่นตลาดศรีเมืองทอง ตลาดรถไฟตลาดบางลำพู ซึ่งในกลไกของตลาดเหล่านี้มีกลุ่มคนไร้บ้าน เข้าไปเข็นผักส่งของในขอนแก่นเนี่ยยังถือว่ายังมีคนจนระดับล่างกลุ่มนี้ที่ทำงานขับเคลื่อนอยู่เยอะพอสมควร เป็นฟันเฟืองในกลไกภาคบริการ ภาคตลาด ภาคธุรกิจต่างๆ ในระดับล่างอยู่เยอะพอสมควร ฉะนั้นมันสำคัญมากที่เศรษฐกิจมันจะโตได้ มันต้องเห็นคนกลุ่มนี้ด้วย ชีวิตของคนกลุ่มนี้มันจะต้องดีขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ